สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการบอกอะไรกับคุณนะครับ The Star พลังงานของคุณตอนนี้คุณจะได้กลับมาสู่ตัวตนอีกครั้งกลับสู่จิตวิญญาณตั้งต้น ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ คุณจะได้รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ The Empress นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งรอคุณอยู่ ถ้าเป็นทางจิตวิญญาณคุณมั่นคง แล้วพรั่งพร้อมเข้าใจเมตตาผู้คนรอบข้าง เปรียบเหมือนแม่ที่คอยห่วงลูก ใจดีทางด้านกายภาพ คุณเองก็ไม่น้อยหน้า คุณจะดูแลตัวเองเตรียมพร้อมเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันเลยทีเดียว ยินดีกับคุณด้วยนะครับ Page of Wands นะครับ จะได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ในสิ่งที่หวังไว้ ใจร้อนอยู่ไม่นิ่ง อาจเป็นเพราะสถานการณ์รอบๆที่กดดัน แต่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลอะไรนะครับ10ถ้วย คุณต้องการให้ครอบครัวสุขสบายและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และคุณสามารถรับพลังงานดีๆ จากครอบครัวของคุณได้ มองหาเรื่องราวดีๆในครอบครัวที่ทำให้คุณใจฟูจะช่วยเสริมพลังให้คุณในช่วงนี้ The Hermit นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณจะได้ทุกอย่างเมื่อถึงเวลาเหมาะสม ขอให้รอและอดทน อย่างมีความหวัง ไม่ช้าไม่เร็วเกินใจของตัวเองทำทุกอย่างแบบมีสติอยู่กับตัวเองและคอยหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ตลอดเวลา สุดท้ายนี้ผมขอให้พระเจ้าอวยพรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้คุณพบเจอเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณนะครับ